สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่แก้วมาแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บนเขาสทรพัทยานะครับแล้วก็นี่คือ
ค่ะ
วิวพัทยาครั
ค่ะ
บ
สวยงามมาก
พี่น้อง สวยไหมครับใครที่อยู่พัทยานะครับใครที่เคยอยู่พัทยาก็น่าจะคุ้นชินตรงนี้นะครับตอนนี้คือเขาสทรนะครับอยู่บนที่ พัทยานะครับบนเขานะครับดูสวยมาก สวยครับพี่สาว
สวยมากค่ะวิวสวยมากค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไร ตามไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด อะไรครับพี่สาว
เขาพระบาทพัทยาค่ะ
วัดเขาพระบาทพัทยานะครับผมไหว้พระเสร็จแล้ว
เขาพระบาทพัทยา
จิตใจสงบ
ก็สบายค่ะ ได้เที่ยวได้ทำบุญได้มาไหว้พระ
ตอนนี้อยู่บนเขาสทรนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้ กรมหลวงชุมพร
ค่ะเชิญเลยค่ะตามมาค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โอ้ นี่ก็จะเป็นพระที่อยู่ บนเขานะครับ
เป็นอะไรเอ่ย
15
15ใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้มาทำบุญด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นพระ ประจำวันเกิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ชวนพี่น้องมาทำบุญเอาบุญด้วยกันหน่อยค่ะพี่สาว
รับบุญด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดิน
ไม่ขายแยกด้วยเลยนะ ไม่ขายแยกด้วย
เข้ามา ในสทร.5นะครับ <laughs> เห็นลอตเตอรี่ไม่ได้นะคะ วิวสวยมากนะพี่สาวข้างนอกตรงนี้นะ
ถูกลอตเตอรี่บ่อยจนอดไม่ได้ เห็นต้องซื้อถูกบ่อยเกิน
รอบนี้ขอรางวัลที่1
แล้วก็จะหา
เอาเครื่องบูชาค่ะ
ดอกเลือกได้เลยครับผมหยิบกุหลาบได้เลย2 ดอกความทูบ20 บาทครับผม
ชุดพานนี้เท่าไหร่คะ
ถ้าทานพร้อมใจกัน159ครับผม ถ้าผ่านพร้อม
เอา9 ดอกก็พอค่ะสิริมงคล
ครับผม
9 ดอกใช่ไหม นี่เหรอคะตุกนี่เหรอคะ
ครับผม9 ดอกเลือกได้เลยนะครับ9 ดอก60 บาทครับผม
ขอรางวัลที่1ไหมคะ จุดประทัด เปิดเพลงเป็นตะฟอนใส่แท้
เป็นตะฟ้อนเป็นตะฟ้อน
3 4 5
นี่นะครับใครที่เข้ามาตรงนี้ก็มาสามารถบูชาดอกไม้ได้นะครับไปไหว้
ใช้ ใช้กุหลาบกับใช้อะไรบ้าง
ถ้าเราสักการะปกติก็กุหลาบพร้อมธูปครับผม จะบนจะขอพรก่อนแนะนำตั้งพานบริมาคู่
ไหว้ ไหว้ตำรวจ
ไหว้ กี่ดอกนะครับ9 ดอกนะครับ
9 ดอก
9 ดอก60 บาท
เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาใน ที่ไหว้แล้วนะครับ พาพี่สาวไหว้ขอพรเพราะว่ารอบนี้จะเอารางวัลที่หนึ่งเนาะพี่สาวเนาะ
ใช่ค่ะ จุดธูปไปหน่อยเนาะ น้องควันเนี่ยน้องสาว
ตอนนี้จุดธูปนะคะ เอาเลิกเอาชัยค่ะพี่น้อง ก็รอบนี้พี่สาวจะมาเอารางวัลที่หนึ่งนะคะ ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งพี่สาวจะจุดประทัดกี่ดอก
โอ้ รัวๆเลยค่ะ
เอาสัก999ดอกเนาะ
รัวๆ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งจากนี่เนาะเรากลับมาเนาะ
แต่เทียนเราน่าจะจุดแล้วก็ลงมาก
อันนี้ก็เป็นการ ไหว้นะครับ FC พี่ๆคนไหนที่อยู่เคยอยู่พัทยานะครับ แล้วไหว้เคยขอพร นะครับพลเรือเอกนะครับ พระเจ้าบรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากร เกียรติวงศ์นะครับ หรือกรมหลวงชุมพรของเรานะครับ สามารถไหว้ขอพร ผ่านทางน้องเอได้เลยนะครับ ขอให้ คำขอของพี่ๆทุกๆคนนะครับ ทุกประสบผลสำเร็จนะครับ คิดสมหวังปรารถนาทุกประการนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ เสด็จเตี่ยอยู่นี่แล้ว นี่ เฮงๆครับ
เอาไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
สวยงามมากค่ะดอกไม้ก็สดมาก จัดสวยงามจัดใหม่ ต้นสวยค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเขาสทรนะครับพี่น้องคุณนะ วิวทะเล
สวยมากค่ะ
สวยมาก พี่ๆที่อยู่พัทยาแวะมาได้นะครับ บรรยากาศสวยไหมครับพี่สาว
สวยมาก เย็นสบายด้วยสูงก็สูงอยู่สูงนะลม เย็นโชยสบาย
คุณวิวพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหน้ากันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังส่องทางไกลกันนะคะ ในเห็น
มาได้ดีนะพูดถ่าย ถ่ายที่บ้าน
เห็นไกลไหมคะ
ใส่ดี
ครับ ตอนนี้เราก็เที่ยวแล้วก็ได้ทั้งทำบุญนะครับ เสร็จภารกิจในวันนี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณ
ค่ะ
FC ทุกๆคนนะครับ ที่ดูคลิปเรานะครับสองพี่น้องในวันนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มีความสุขอีกคลิปหนึ่งให้กับ
ค่ะ
FC ทุกคนในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เราพามาเที่ยวพามาพักผ่อนก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับพี่แก้วกับน้องเอนะคะ
ครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกเรา พร้อมทั้งให้กำลังใจพวกเราอยู่ทุกๆวันนะครับผม
ค่ะ ใช่ใช่เลยค่ะ
รักและคิดถึงทุกคนนะครับ ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปแห่งมีความสุขแล้วก็สมหวังทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
วันนี้พี่สาวและน้องสาวในวันนี้ก็พามาดูวิวต่างๆ แล้วก็
ค่ะ
ความสุขสนานเนาะในวันนี้นะครับผมขอบคุณ
วิวสวยมาก
FC ทุกคนนะครับ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบา
ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
ย